อือหือ
หล่อมากพี่โพหล่อฟันหล่อเนี่ยนะ
อืม เรามันหล่อนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ธรรมดา
ธรรมดา
ก่อนอะไรนะ
อะไรนะ
ธรรมดา
ธรรมดาเรื่องอะไร
อ่าฮะเดี๋ยวก่อนอ่านไม่ทันจริงๆอ๋อมันสโครลงได้ใช่ไหมอือหือ
ใช่ลื่นขึ้นลื่นลงได้จ้ะ
เอาเอาเอาแล้วเธอแขนมาพาดอะไรช่องฉันเนี่ย
เดี๋ยวปึ๊บ ตอนนี้ตอนนี้อยู่บ้านสาวอยู่บ้านที่ไทยค่ะ สบายดีตอนนี้อ๋อครับ
เขาบอกย้ายมาจากช่อง
นี่
สบายดีย้ายมาจากช่องแม่แอน
แม่แอนทั้งนั้นเลย
แขนเธอมาพาดอะไรที่ช่องฉัน
อ๋อเออขอโทษครับผม
อืมอืม
นี่แต่พอพลาดไปเธอก็อ่านได้ง่ายขึ้นไงมันไม่
ไม่
พอตัวนี้มันเป็นเนี่ยเห็นไหมพอมันเป็นจานสีขาวเราก็เลยอ่านไม่ได้เพราะว่าพออายุเยอะนะตามมันก็ไม่ได้ นี่แม่แอนกินใหญ่เลย
หิวมาก
ใช่เปิ๊บ
วันนี้หิวมาก
คุณคิดผอมลงป้าผอมลงครับออกกำลังกายหนักเลยครับออกก็ถ้าเกิดช่วงว่างถ้าเกิดอาทิตย์หนึ่งก็ออกประมาณ
ผอมลงจริงไหม
ถ้ามีห้าวันว่างก็ห้าวันติดนะครับแล้วค่อยไปพักเอาวันที่หกอะไรแบบเนี้ย หนักเลยลงมาสิบกิโลได้สิบกิโล
คุณหนุ่งหนิงบอกว่า พ่อเอาแขนออกหน่อยจะดูน้องโพ
<laughs> เออ
หืม
อะไรอีก
โอนเนื้อไหมครับ
เออ
โพเนื้อไหมลูกเนี่ยเนื้ออยู่
เออพี่คิดยังหล่อเหมือนเดิมเลยขอบคุณคร
หนูบอกแล้วว่าจะให้พี่ปอไปอัยู่ตรงนั้นกันหนู
บขอบคุณครับ ว้าวว้าวว้าว
นี่ไงคุยกับคนในไลฟ์ก่อน
อ่าฮะ
หิวหิว
คนอยากคุยกับหนู
ไปไป
อือหือ bye bye โพกินต่อ
กินเองลูก
อ่ะโพมาคุยมาคุยช่องนี้บ้าง มาคุยตรงนี้บ้างเพราะพ่อจะได้กินของพ่อบ้าง วันนี้วันเสาร์ใครอยู่บ้านกินอะไรกันบ้างเออใช่คนอยู่บ้านวันเสาร์เดี๋ยวนี้
อืม มีคนถามว่าแม่กินอะไร
กินอะไรกันบ้าง
แม่กินชาบู
ชาบู
แล้วที่พลาดไม่ได้ก็คืออันนี้แน่
นี่คืออะไร
ไข่เหรอ
นี่คือเนื้อ ไข่หรือเนื้อ
แน่
ไข่กับเนื้อผสม
แน่อ่ะให้เห็นสองช่องเลยอ่ะ
อ๋อ อือฮึ
แม่บ้านตำมาให้อือหือ
ส้มตำ
เนี่ย แม่บ้านตำมา
ทานอะไรคะพี่ยิ
อือหือ
แม่บ้านตำมาให้
พี่เพชร
กินชาบูครับผม
อืม แม่บ้านตำมาให้ ตำซั่วอือหือพี่บีใส่ไอ้นี่เยอะมาก
คืออภินันทนาการโดย
นี่ส้มตำ
คุณพัทิลา
ใช่
อือหือ
เมื่อกี้แวะซื้อมา
อือหือ
นี่ อ
อืมื
ม
อะไรนะครับโอ้โหโอ้โห
อ่านไม่ทัน
โอ้โห
อืมขอบคุณค่ะ
โอ้โห ขอบคุณครับ
อุ้ยคุณแคร์
อืมพี่เป็นต่อ
ดูส่งดอกกุหลาบเหมือนแบบ
อือหือ
บัฟพ่อเลยอ่ะ
ไหนนะ
พ่อโดนปิดไงตอนนี้พ่อ
เนี่ยดูดอกกุหลาบฉัน
โหรัวรัว รัวรัวๆเลยก็ของพ่อถูก
อืม
suspend น่ะ
อ้าวก็เมื่อกี้เธอได้ไง เมื่อกี้ฉันไม่ได้ไง
อืมอืม
สลับกัน
อ้าวทำไม
อ้าวเป็นอะไร โอ้โอ้ยอ้าวติดคอตายแล้วออกยัง
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวขอดูแลลูกก่อนเออ
ไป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 
โอ้ อืม ออกยัง
กินเนื้อแล้วติดคอ
อืมออกยังให้เคี้ยวดีๆ ออกแล้วใช่ไหม
ทำไมเส้นยาวมาก
นั่นไง
ก็ไม่เคี้ยวให้ละเอียด
เลย
ก็ไม่เคี้ยวให้ละเอียด
อืม
โอ้ยตาย
ตกใจเลย
หัวใจจะวาย
ใจหาย
ใจหายหมด
ใจหายหมด
เดี๋ยวก่อนนะ
อืม
เคี้ยวให้ละเอียดดิ
กินน้ำกินน้ำไปเอาน้ำมากินไป
โหนี่ปะ เขาเอา
แม่
โอ้
คิดว่าจะตุยเขาแล้ว
คิดว่าจะตุยซะแล้ว
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อันตรายมากนะเวลาลูกเคี้ยวแล้วบางทีติดเล่นติดอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
มันเคี้ยวไม่ละเอียด โอ้โหตกใจหมดเมื่อกี้ตกใจกันหมดแล้วฮ่าฮ่าหมดแล้วตกใจจริงตกใจจริง
อืม ตกใจหมดไหมทุกคนตกใจไหม อืม นอกจากตกใจลูกแล้วอุ้ยขอบคุณนะคะได้หมีด้วยเธอฉันได้หมีจากคุณแคร์ด้วย
อื ม ขอบคุณนะครับนี่คือแม่ได้พ่อก็ขอบคุณไปด้วยแหละ
พ่อพ่อพ่อหนูก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนตอนเด็กกินพิซซ่า
ใช่ ตกใจตกใจตกใจจริงๆตกใจจริง
ไหนมาอธิบายก่อนดิมานี่มานี่
กับพ่อกับเพื่อนพ่อใช่ไหมแล้วชีสติด
ๆแล้วไลฟ์อยู่ด้วยนะประเด็นอะ
นี่ก่อน
คอเพราะว่าเส้นยาว
มาอธิบายให้ให้เพื่อนๆดูฟังดิว่าอาการเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
อ่ะ เกิดอะไรขึ้น
จะได้เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ว่าเหตุที่มันเกิดเมื่อกี้เกิดขึ้นจากอะไร
อ่ะ เกิดจากอะไร
ชีสเอ้ยไม่ใช่ชีสอันนั้นอันนั้นอันลองทำมากู
อ่ะ
อ่าอันนี้คืออะไรครับเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงติดคอได้เพราะ
เคี้ยวไม่ละเอียด
เคี้ยวไม่ละเอียดแล้วเมื่อกี้ตกใจไหมตอนที่ติดคอ
เคี้ยวไม่ละเอียดเห็นไหม
อืมเจ็ดพันแล้ว
มันเป็นอาการยังไง หายใจไม่ออกหรือเปล่า
เอาไม่แอนนะ
นะบอกทุกคนบอกหลังจากนี้โพจะเคี้ยวดีๆเคี้ยวละเอียดแล้วครับ
อุ้ยพอได้ได้ของขวัญจาก
ฮะ
TikTok อ่ะ
เออ หลังจากนี้โพจะเคี้ยวดีๆเคี้ยวให้ละเอียดแล้วครับไหนลองบอกสิ
ได้หมวกได้หมวก
หลังจากนี้มันจะเคี้ยวดี
เออไม่ได้นะลูก
เฮ้ย
เออไม่ได้นะลูก
เออไม่ได้นะลูก
นี่เมื่อกี้นี่คือเกือบไปแล้วเกือบอะไร
นะอือหือ เกือบแล้ว
กับตุย
เกือบตุย เกือบตุย
หยุดจังหวะพอดีเลยนะ
อืมอืม
เอ้ย
แล้วนานๆไม่เคยเป็นนะ
อืม
แล้วก็มาเป็นตอนไลฟ์คือ
นับเป็นตอนพ่อ
เออ
อะไรอ่ะคือรายการแสดงเหรอหรือว่าอะไร
ไม่
อืมหรือว่ามันตื่นเต้น
แล้วตอนที่ไปที่ร้านสวยๆของที่ชอบกิน
อ่าฮะ
พิซซ่าชีสอาจจะตอนสี่ขวบอะ
อ่าฮะ
ไปกับเพื่อนพ่อที่เป็นฝรั่งใช่ไหม
อ่า
อืม
ชีสติดคอ
ใช่เพราะว่าเพราะว่ากินทีเป็นโอ้โหกินชีสด้วยมอสซาเรลล่าเข้าไปไปที่
อืม คือชีสอะเวลาอุ้ยของขวัญชิ้นแรกขอบคุณนะคะ
ที่ร้าน อืม
คือว้าวพอทำหน้าอย่างนี้ด้วยเวลาคนให้อ๋ออย่างนี้เหรอ
ว้า ว
ว้า
อืม
วอย่างนี้เหรอว้าว พอแหม
อืม
เอาตัวเองไปอยู่หน้าช่องพ่อซะเยอะเลยเอามาหน้าช่องแม่บ้างสิ
ก็นี่ไงก็อยู่นี่ไง เขาก็อยู่สองช่องเลยตอนนี้โพอ่ะอ่าฮะ
โอ้ตัว